สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator นะคะ ใครอยากเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยวันนี้พี่ปอมาทำอะไร น้องๆบอกว่าพี่ปอคะ เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหน เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหน เคลลี่ <laughs> พูดเยอะผิดเลย เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหน เราจะไปสอนนะจ๊ะว่ามันอยู่ตรงไหน อ่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ปอจะ warp ไปนะ เพราะว่าขี้เกียจจะวิ่งมันไกลมากเลย อ่ะ กดไปที่เมนูนะคะ แล้วก็กดไปที่ warp นะคะ นี่พี่ปอวงไว้ให้แล้ว palace นะคะ พระราชวังของเรานั่นเอง แล้วก็อันนี้เลยจ้ะ บินไป บินไปกดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอยัง มันจะมีเฮลิคอปเตอร์อยู่สองลำนะจ๊ะ ในเกมนี้ที่เขาอัปเดตมาใหม่ อ่า เจอแล้วจ้า สีฟ้าสวยงาม นี่เห็นไหม อยู่ตรงนี้ถ้าเราจะกดขึ้นแล้วก็กดคำว่า action กดลงไป อ่า แล้วเราก็บินตามปกติเลย กดลูกศรขึ้นพี่ปอก็ยังบินไม่ค่อยเป็นหรอกนะ <laughs> ยากทุกอย่าง ทั้งรถ ทั้งมอเตอร์ไซค์ ทั้งไอ้นี่ เฮ้ย มันยังไม่มีเรือ เออ ใช่ เดี๋ยวก่อนอื่น ไปที่นี่ก่อน อัน อันที่สองที่มันอยู่นะ เครื่องที่สอง ลำที่สองก็คือมันอยู่ที่โรงพยาบาล แต่อันเนี้ยมันจะใกล้พี่ปอจะไม่วาร์ปไปนะ อืม แป๊บหนึ่งนะ ให้มองเห็นชัดๆก่อน อ่า พี่ปอจะไม่วาร์ปไป เพราะว่าพี่ปอจะใช้เส้นทางบ้าง พอดีวาร์ปแต่จนแบบ เฮ้ย วาร์ปจนลืมว่าตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนั้นมันอยู่ตรงไหน อ่ะ เราก็เลยต้องเดินไปนี่ ใกล้ๆนะ โรงพยาบาลมันก็อยู่ใกล้บ้านเราเอง อยู่ใกล้สถานีตำรวจ เออ ก็คือดีมากเลย อ่ะ ไป มันจะอยู่ เฮลิคอปเตอร์มันจะอยู่ข้างบนดาดฟ้านะ ขึ้นไปเลย บึน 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 <laughs> เออ ตะกี้พูดค้างไว้ ว่าน่าจะมีเรือด้วยเนาะ มันมีเรือที่แบบสามารถขับได้ไหมในเกมนี้ ยังไม่มีใช่ไหม ข้างหน้าอัปเดตเรือสิ เออ มันมีหลายอย่างแล้ว อัปเดตเรือสิ เพื่อจะสนุกขึ้นกว่าเดิม <laughs> หวังไว้ หวังไว้ อ่า นี่นะจ๊ะ สำหรับใครที่ถามมา พี่ปอก็สอนแล้วนะจ๊ะว่ามันอยู่ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะลองขับเล่นดูนะว่า เฮ้ย มันขับยากหรือขับง่ายยังไง พี่ปอลองขับดูแล้วคือแบบ โอ้โห ยากกว่าขับรถ ยากกว่าขับมอเตอร์ไซค์อีกอะ อืม ยากมากเลย ใครสอนหน่อยดิว่า เอ้ย พี่ปอ ต้องขับแบบนี้นะ แบบโน้นนะ ก็คือแบบมันเหมือนมันวงกลม วงกลม วงเวียน วน <laughs> วนเวียนอยู่เนี่ยไม่ไปไหนสักทีเลย คือแบบ โอ้ พยายามแบบบังคับสุดๆ อันนี้ก็คือแบบหมุนซ้าย หมุนขวา หมุนหน้าละ มันก็ได้เท่านี้ เดี๋ยวพี่ปอลงจอดก่อนนะ ไม่รู้จะหาที่ลงจอดตรงไหน เดี๋ยวก็แบบ เออ เดี๋ยวหาที่ว่างๆแป๊บนึง ว่างยัง ไม่รู้ ไม่ว่าง ลงไม่ได้ รอก่อน <laughs> เดี๋ยวพี่ปอจะกดเป็นรูปวิดีโอนะ จะให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไง นี่ ขับคนเดียวมันก็จะเหงาเหงานิดนึงนะอ่ะจริงๆ ขับคนเดียวมันก็จะเหงา โอ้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  จะล้มเลยไหมเนี่ย จะหล่นไม่ใช่จะล้ม จะหล่นเลยไหมเนี่ย โอ้โห คือแบบ โอ้ย อ่ะ ใครยังไม่เคยลองเล่นเฮลิคอปเตอร์เล่นด่วนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเชย เดี๋ยวจะเชย สำหรับน้องๆคนไหนที่เล่นเป็นแล้วก็ดีใจด้วยเย้ <laughs> มีพิมพ์มาทุกคอมเมนต์เลยว่า พี่ปอ เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหน พี่ปอเฮลิคอปเตอร์อยู่ไหน คลิปนี้ก็สอนแล้วคือแบบเออ ถามกันเยอะก็เลยต้องทำนิดนึงนะ เอาใจ เอาใจ เอาใจมือใหม่หัดเล่น อ่า สำหรับช่องนี้นะคะ ช่องสุขสิบสามนะคะ พี่ปอก็จะเอาไว้สอนเล่นเกมนะคะสำหรับมือใหม่ที่แบบว่าเฮ้ยมาแล้วแบบว่าเกมนี้มันเล่นยังไง เกมนี้มันทำยังไง พี่ปอก็พยายามจะทำคลิปสั้นๆสอนน้องๆทุกคนนะคะ ใครที่เริ่มเล่นก็มาดูช่องนี้ได้เลยนะจ๊ะ ใครมีบั๊กหรือว่ามีแบบคอมเมนต์อะไรที่อยากให้พี่ปอสอน ก็เม้นได้ใต้คลิปนะจ๊ะ ที่ยังไม่รู้แบบเฮ้ยพี่ปอหนูยังทำไม่ได้มาใหม่เพิ่งเล่นเพิ่งโหลดเมื่อวานนี้เองเออแล้วก็สอนกันไปนะจ๊ะสำหรับใครเล่นเป็นแล้วและบอกพี่ปอก็ดีใจด้วยขอบคุณนะคะทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พี่ปอด้วยนะจ๊ะตอนนี้สี่แสน sub แล้วนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่โอ้ยมโนไปไกลมากเลยสี่แสน สี่หมื่น sub แล้วนะจ๊ะทุกคน สี่หมื่น sub อยากจะให้ถึงแสน sub ช่วยกด sub ให้พี่ปอด้วยนะคะอีก หกหมื่น ก็จะครบแสน sub แล้วนะจ๊ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วย เย่ต่อไปเลยเราจะนั่งเครื่องคนเดียวมันจะเหงา เราจะเอาเพื่อนไปนั่งด้วย นั่งคนเดียวมันเหงา เราต้องเอาเพื่อนไปด้วย กดตามไปเลยนะจ๊ะทุกคน กดแบบว่าเออ เพื่อนตามเนี่ย เหมือนแบบเพื่อนตามอ่ะ เข้าใจปะอ่ากดไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนนั่งไปเป็นเพื่อนเรานะจ๊ะ จะได้ไม่เหงา โอเค ถามว่า อืม ขับได้ยังไง ขับเก่งหรือยัง <laughs> ขับมานานแล้วว่า ก็ยังไม่เก่งสักที ก็คืองงมากเลยเอ้ยมันขับยากมากเลยทุกคน อ่า เดี๋ยวพี่ปอจะดูภายในว่าเพื่อนเราจะแบบ เฮ้ย กลัวหรือเปล่าเอ้ย เพื่อนไม่กลัว เพื่อนแบบนั่งชิวๆมาก เดี๋ยวดูหน้าเพื่อนก่อน โอเค เพื่อนไม่กลัวก็สบายใจแล้ว เฮ้ย พี่ปอมีอีกอย่างหนึ่งที่จะบอก เฮลิคอปเตอร์อันเนี้ย มันเหมือนจะมีระเบิดลงลงเครื่องเลยอะคือแบบขับไปสูงๆแล้วเดี๋ยวค่อยดูนะ มันจะเหมือนมีประกายไฟอะใครเคยเป็นบ้าง มันมันเป็นเกิดจากอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขอวนก่อน ขอวนหาประกายไฟนิดนึงเออใครสังเกตดูบ้างว่ามันมีประกายไฟหรือเปล่าไม่ใช่อันนี้อันนี้พี่เปิดอันนี้พี่ปอเปิดไฟนะไม่เกี่ยวกัน <laughs> เฮ้ยหรือมันเป็นควันหรือยังไงไม่ใช่ดิเอ้ยเหมือนหิ่งห้อยเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึงนะ โอ้ย ขับยากขับเย็นเหลือเกินอ่าเนี่ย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 เห็นป่ะมันมีไฟคืออะไรอ่ะบอกหน่อยดิว่ามันคือไฟอะไรเออเนี่ยเนี่ยมีมีควันดำๆด้วยอ่ะใครเคยเป็นบ้างบอกพี่ปอด้วยพี่ปอมันใกล้จะระเบิดแล้วรีบลงด่วนนั่นนะดีหาทางจอดก่อนนะจ๊ะทุกคนรับรองระเบิดแน่นอนโอ้โหสองสองคนเลยอ่ะอ่ะใครเคยเล่นใครเคยเป็นบอกด้วย หรือว่ามันเป็นปกติพี่ปอหนูก็เป็นค่ะค่ะแบบเนี้ย <laughs> คือวนมาหลายรอบแล้วไงหลายทิศหลายทางแล้วก็ยังทำไม่ได้เออเดี๋ยวพี่ปอขออนุญาตไปฝึกขี่ขี่ <laughs> ไม่ใช่ขี่ดิฝึกขับเออขี่มันมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าเดี๋ยวพี่ปอขออนุญาตไปฝึกให้มันชำนาญการก่อนนะคะครั้งหน้าเราจะมาดูว่าพี่ปอจะเก่งหรือเปล่าโอ้โหพี่ปอหนูเดาได้เลยว่าไม่เก่งแน่นอน <laughs> อย่าดูถูกอย่าดูถูกโอเคค่ะคลิปนี้ก็จบกันแล้วนะจ๊ะทุกคนใครว่าง่าย ไปลองขับแล้วใครขับได้เม้นบอกด้วยพี่ปอโอ้โหหมูมากเลยหนูขับได้แล้วอ่าไป อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยจ้าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วจ้า